สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกุ๊กกูค่ะ หนูจะมาเป็นพยานชีวิตเกี่ยวกับน้ำท่วมปีที่แล้วค่ะ น้ำท่วมปีที่แล้วนะคะ คือน้ำท่วมถึงบ้านหนูเลยค่ะ บ้านหนูที่อยู่ฝั่งหนูนะคะ แต่ว่าหนูยังไม่ได้รับผลกระทบขนาดนั้นค่ะ แต่ว่าถึงบ้านหนูค่ะ แต่บ้านหนูแค่ไม่ได้ลอยไปกับสายน้ำค่ะ ขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยรักษาแล้วก็ปกป้องบ้านหนูค่ะ เพราะว่าบางคนที่อยู่ใกล้ๆนะคะ บ้านเขาเสียหมดเลยค่ะ แล้วก็บางคนนี่บ้านจมไปกับน้ำค่ะ ส่วนหนูนี่ได้แค่ทรายเข้าบ้านแล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็บ้านยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบค่ะ เพราะว่าตอนที่น้ำขึ้นนี่หนูยังย้ายของทันค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อไมค์ค่ะ วันนี้จะมาเล่าเรื่องพยานชีวิตค่ะ ในช่วงฤดูร้อนนะคะ เป็นช่วงที่โรงเรียนปิดค่ะ หนูก็ได้กลับไปหายายแล้วก็หนูก็ไปเล่นน้ำค่ะสารวิน เล่นไปเล่นมาหนูก็จมน้ำค่ะ จมน้ำเสร็จ ก็พยายามว่ายน้ำขึ้นฝั่งค่ะก็แบบรู้สึกขอบคุณพระเจ้าค่ะที่ที่ยังไว้ชีวิต
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเมลดาค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าเรื่องพยานชีวิตของหนูค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตหนูเคย ในช่วงปิดฤดูร้อนนะคะ หนูก็ได้ไปเที่ยวที่บ้านของคุณลุงคุณป้าค่ะ ที่ที่ไกลมากเลยค่ะ แต่ว่าหนูไปเที่ยวก็สนุกมากเลยค่ะ มันจะมีอยู่วันหนึ่งที่หนูขอไปเที่ยวที่ประเทศพม่าค่ะ แล้วก็ลุงก็อนุญาตค่ะ แล้วก็วันรุ่งขึ้นหนูก็จะหาคนไปส่งหนูที่ประเทศพม่าเพื่อจะไปเที่ยวค่ะ โทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์ที่ซื้อจากประเทศไทยค่ะ ซึ่งไปที่ประเทศพม่านั้นเขาจะตรวจสอบเอ่อโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ถ้ามีอะไรผิดปกติเขาก็จะยึดแล้วเขาจะดักจับเราใช่ไหมคะ แล้วหนูก็รู้สึกกลัวมากเลยค่ะ ตอนนั้นหนูคิดว่าเอ่อเรากลับกันดีกว่า แต่ว่าเรามาถึงกลางทางแล้วค่ะ ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ตอนนั้นหนูก็อธิษฐานขอพระเจ้าค่ะว่านำหนูไปในทางนี้นะคะแบบอยู่กับหนูในการเดินทางครั้งนี้ขอให้ปลอดภัยจากการด่านต่างๆค่ะ แล้วหนูก็ไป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 ที่พม่านั้นใช่ไหมคะ เขาบอกว่ามันจะมีทหารรอเป็นด่านนะคะ เป็นด่านสุดท้ายที่แบบมันน่ากลัวมาก แล้วหนูก็แบบอธิษฐานหนูกลัวมาก ตอนนั้นหนูซ่อนโทรศัพท์ไว้แบบมิดมากหนูแบบเพราะหนูก็พูดภาษาพม่าไม่เป็นแล้ว เราไปถึงแบบไปเราไปถึงเราก็นึกว่าเขาจะรอจับเราแต่ที่ไหนได้มีแต่คนสาดน้ำใส่เราค่ะค่ะ